เรื่องอ่างครับ เมกตัวเนี้ยที่ผมเคยอธิบายลูกค้าหลายท่านเลยนะมันจะอาจจะเนี่ยหมุนได้มันจะคลายได้นะครับถ้าเกิดมันหลวมคุณเบิร์ตต้องคอยมือเราธรรมดาเลยเนี่ยหมุนให้แน่นแค่นี้ครับเพราะไม่งั้นบางทีมันจะหลุดล่วงไปในสะดือตรงนี้เลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็เวลาคุณเบิร์ตทอดอะไรอย่างเงี้ยครับหรือเมนูทอดที่มันเหลือติดกระทะเยอะๆนะ ให้แนะนำเทใส่ขวดเอาไปทิ้งข้างนอกแล้วก็เช็ดผิวกระทะให้ให้เหลือน้ำมันน้อยที่สุดไม่ว่าทอดหรือผัดนะแล้วคุณเบิร์ตเอามาล้างในอ่างนะครับเท่านี้เราแทบไม่ต้องไปเปิดพวกฝา service อะไรเลยถ้าไม่ต้องไปยุ่งฝาดักไขมันอะไรเลยนะครับถ้าเกิดคุณเบิร์ตมีต้มไข่น้ำร้อนๆนะครับจากที่เราต้มไข่แล้วอ่ะอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้อ่างใช้ครัว เราก็ไม่จำเป็นจะต้องทำบ่อยก็ได้แต่ไม่แนะนำให้ใช้พวกโซดาไฟ พวกน้ำพวกนั้นจะกัดเรื่องกาวท่อทำลายพวกนั้นได้ครับถาดรองน้ำมันตัวเนี้ยเราถอดได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณเบิร์ตใช้ไปสักเดือนหนึ่งนะก็เอาออกมาล้างนะครับถาดรองน้ำมันเอาออกมาล้างทำความสะอาดได้เพราะว่ามันจะมีเรื่องของคราบน้ำมันข้างในนี้ครับตัวนี้ตะแกรงนะครับถอดออกได้เช่นกันทำความสะอาดนะครับก่อนที่จะถอดต้องมือประคองนะครับเพราะไม่งั้นมันจะหล่นมาใส่เตาเราเพราะว่ารุ่นเนี้ยมันจะไม่มีตะขอเกี่ยวล็อกนะครับเนี่ยครับประคองอย่างเงี้ยคุณเบิร์ตแล้วก็แกะ แล้วก็เอามาทำความสะอาดเหมือนที่ผมบอกถ้ามีสเปรย์ชุดทำความสะอาดชุดครัวฉีดทิ้งไว้เลยแป๊บหนึ่งแล้วก็ล้างด้วยสไลด์ก็ได้ครับมันก็จะทำให้เงาเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับพบกับผมช่างโน้ตจาก Luxury Home ครบเครื่องเรื่องบ้าน Luxury Home วันนี้นะครับคุณผู้ชมเรามาอยู่กันที่หมู่บ้าน Q District บางนากิ่งแก้วนะครับตรงโซนนี้ที่เราเข้ามาดำเนินการนะครับให้ลูกค้าคือเป็นงานต่อเติมพื้นที่หลังบ้านของทาวน์โฮมนะครับตรงนี้เป็นทาวน์โฮมมีพื้นที่ใช้สอยด้านข้างที่เป็นสนามหญ้านะครับสองเมตรนะครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้เวลาเรามีคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆใหม่ๆเข้ามานะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับลูกค้าทุกๆท่านนะครับหรือท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับอย่างไรก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับช่างโน้ตจาก Luxury Home นะครับกดติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็จะพาคุณผู้ชมเข้ามาดูว่างานต่อเติมตรงนี้นะครับเป็นงานแบบลูกค้าซื้อโปรโมชั่นโปรสุดคุ้มกับ Luxury Home เรานะครับคือรวมเบ็ดเสร็จครบจบทุกอย่างลูกค้าไม่ต้องจ่ายใดๆเพิ่มเลยนะครับจะมีอยู่หนึ่งอย่างที่ลูกค้าจ่ายเพิ่มคือลูกค้า offset สเปคเพิ่มขึ้นนะครับจากโปรเราแล้วก็ เรื่องของกระเบื้องนะครับมูลค่ากระเบื้องที่ลูกค้าอยากได้เรทที่สูงขึ้นเดี๋ยวเราไปอธิบายด้านหลังกันเลยครับตามผมมาครับ เชิบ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 คุณผู้ชมนี่ครับเราเริ่มจากงานข้างบ้านก่อนเลยต้องบอกว่าโปรโมชั่นที่เรา จัดขึ้นมานะครับโปรสุดคุ้มครบรอบหกปี Luxury Home นะครับ ก็จริงๆแล้วจะอยู่แค่พื้นที่ ส่วนเสมอตัวบ้านแค่นี้นะครับไม่ได้รวมถึงพื้นที่ด้านข้างตรงนี้นะต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับบางท่านเอ้าทำไมสงสัยว่าเอาโปรนี้เอาไม่ใช่รวมตรงนี้หรอไม่ไม่ใช่นะครับคือโปรเราอ่ะจะเหมือนพื้นที่แปลงกลางหรือแปลงมุมก็แล้วแต่ที่มีพื้นที่อย่างนี้แต่เราก็จบแค่นี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่แบบจ่ายเพิ่มนอกเหนือจากโปรอ่าแล้วเราก็มาอธิบายเริ่มต้นเลยนะครับคุณผู้ชมตรงนี้ต้องบอกว่าส่วนหลังคาตรงนี้นะคุณผู้ชมเราเนี่ยวิ่งเหล็กอาเสนะยาวมาจากตัวบ้านเลยคุณผู้ชมยาววิ่งมานี่นะครับไม่ได้แยกชิ้นนะตรงนี้คือยาวขึ้นมานะครับเพราะว่าระยะไม่เกินสองเมตรแล้วเหล็กอาเสยาวมาเลยฉะนั้นเนี่ยแข็งแรงแน่นอนนะครับหลังคาเราแข็งแรงต้องบอกว่างี้แล้วในส่วนของพื้นคุณผู้ชมตอนแรกนะ ตรงนี้เป็นแบบ มีแค่พื้นที่ที่แท้งน้ำโครงการเทไว้ให้นิดเดียวแล้วลูกค้าแบบเลือกเป็นแบบ on ground on ground คือเท on ground เพิ่มเพิ่มพื้นที่มาถึงนี่เลยครับเสมอในส่วนต่อเติมของห้องครัวแล้วก็มีการปูกระเบื้องเพิ่มเติมนะครับโซนเนี้ยกระเบื้องก็จะเป็นแบบนี้เลยครับลาย ลายหินสวยๆอย่างเงี้ยครับนะครับตัวนี้กันลื่นได้ดีนะระบบประปาเรานี่นะ เดินลอยหมดนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยทรุดตัวเราจึงเดินลอยทั้งหมดนะครับท่อน้ำฝนก็ลอยออกมานะครับจากด้านหลังนี่มุมนี้ครับด้านในท่อน้ำฝนแล้วไฮไลท์เลยคือแท้งน้ำก็ตั้ง บนพื้นเลยนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าตรงนี้ไม่มีเสาเข็มฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างต้อง safe เรื่องการทรุดตัวแล้วก็แท้งน้ำก็ไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปผมมองว่าตรงนี้เหมาะสมกับทาวน์โฮมเลยพร้อมสูงแล้วเนี่ยระแนงที่คุณผู้ชมเห็นนะเป็นระแนงเชอร่านะครับแล้วก็เว้นระยะช่องอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะครับระแนงเนี่ยโครงที่คุณผู้ชมเห็นนะเสาตรงเนี้ยเราตั้งใหม่ นะครับจากพื้นฝากับพื้นเสากล่องเนี่ยสองคูณสองนะครับพื้นที่ตรงนี้ระแนงนิดเดียวนะครับรับโหลดเนี่ยสบายนะครับแล้วจะบอกว่าการเชื่อมเนี่ยขึ้นไปจนถึงนู่นนะครับเราไม่ได้เชื่อมติดนะมุมนู้นนะเสาต้นเนี่ยนะครับแค่ไปชนเหล็กหลังคานะครับเหล็กอาเสแต่ไม่มีการเชื่อมติดเพราะว่าส่วนเนี้ยมีการทรุดตัวแน่นอนระแนงเนี่ยโครงสร้างตรงเนี้ยทรุดตัวด้านหลังนี้ก็ทรุดตัวคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่านี่นะครับเสาเนี่ยตั้งขึ้นมาใหม่แต่ไม่ได้มีการเจาะยึดฝากหรือเชื่อมฝากเลยนะถ้าตรงนี้มีการทรุดตัวนะคุณผู้ชมทรุดไประแนงก็ทรุดทรุดหมดนะครับแยกแกประหว่างหลังคากับโครงระแนงทั้งหมดออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฉะนั้นจะไม่ดึงหลังคาให้เกิดความเสียหายลงมาด้วยก็จะจะติดตั้งเป็นกล่องกันน้ำให้แล้วไฮไลท์เลยคุณผู้ชมเนี่ยอยู่ในงบโปรโมชั่นแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าท้ายคลิปว่าโปรของเราราคาเท่าไหร่นะครับนี่คุณเลือกได้ว่าจะเป็นประตูบานสวิงอลูมิเนียมกระจกแบบนี้หรือเป็นบาน ยู พี วี ซี ทึบแสงก็ได้เช่นกันเนี่ยเปิดมานะครับแต่ลูกค้าเลือกอยากได้เป็นกระจกนะครับอลูมิเนียมเปิดแบบนี้เก้าสิบองศา เปิดแบบนี้เลยฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนี้รับน้ำ เราจะต้องระวังเรื่องเราทำบางใบกันน้ำนะครับจริงๆบานสวิงเนี่ยต้องวางไว้ เสมอพื้นกระเบื้องเลยถึงจะสวยแต่ถ้าตรงนี้น้ำฝนสาดแรงๆอาจจะมีสิทธิ์เข้าไปในส่วนพื้นในห้องครัวได้นะครับเราเลยทำเป็นบางใบให้ขาวๆนวลๆนะครับละออละออนะละออจะนับนะเนี่ยสีขาวๆนะขาวโบ๊ะ <laughs> ต้องบอกว่าลูกค้าเลือกได้สวยโปรตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเราไม่รวมตู้แขวนนะคุณผู้ชมตัวนี้ลูกค้าซื้อแยกต่างหากนะครับแล้วติดตั้งเพิ่มเติมตัวนี้ลูกค้าก็ซื้อแยกมาให้เราติดตั้งเพิ่มเติมนะครับส่วนที่เรามีให้เลยนะในโปรนะ เริ่มเลยนะครับหลังคาเมทัลชีตนะครับเป็น พี ยู โฟมนะรางน้ำสแตนเลสนะครับแล้วก็ก่อผนังใหม่เนี่ยทั้งหมด เพราะโครงการเนี่ยโครงการ Q District มีผนังให้เรียบร้อยแล้วตรงนี้ไม่ต้องลงเสาเข็มไมโครพายหรือเสาเข็มใดๆเพิ่มเลยนะครับไม่มีการทรุดตัวแต่เราแยกผนังจากเพื่อนบ้านนะครับแยกออกมาเลยราคากระเบื้องที่เราให้กระเบื้องผนังกระเบื้องพื้นนะครับในโปรไม่เกินตารางเมตรละสามร้อยบาทส่วน top เป็นแกรนิโต้นะที่เราให้นะครับก็อยู่ที่ไม่เกินตารางเมตรละห้าร้อยโดยประมาณนะครับแต่ที่นี่ลูกค้าออฟเซ็ตเพิ่มราคากระเบื้องขึ้นมาทั้งหมดเลยตั้งแต่พื้น top นะครับแล้วก็ผนังเพิ่มแล้วก็นี่สเปคเป็นเมกตัวนี้นะครับ ในโปรเรานะครับตอนแรกเราจะให้เป็นเทคโนเริ่มต้นนะครับ hood เตาเป็นรุ่นนั้นเลยฉะนั้นก็ลูกค้าก็ออฟเซ็ตเพิ่มมาหลายรายการที่นี่นะครับจะบอกว่าโปรโมชั่นของ Luxury Home สุดคุ้มนะครับโปรที่ผมแจ้งเนี่ยมีครบหมดเลยเนี่ยครับ เนี่ยเราให้เนี่ยคุณผู้ชมบานเนี่ยนะ มีให้อ่างเนี่ยเมกสองหลุมนะครับไม่มีพักมีเซ็ต hood เตาเป็นของเทคโนนะครับที่เราให้แล้วก็กระเบื้องตารางเมตรเราไม่เกินสามร้อยพร้อมโครงสร้างพร้อมอะไรเนี่ยลูกค้าไม่ต้องจ่ายเพิ่มใดๆเลยนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับคุณผู้ชมราคานี้คุณแบบไม่ต้องจ่ายใดๆเพิ่มเว้นแต่อย่างที่ผมแจ้งนะครับอยากได้โอเคสเปคสูงขึ้นหรือตู้แขวนเนี่ยลูกค้าจะจัดซื้อเองหรือจะให้เราออฟเซ็ตเพิ่มไปก็ได้ต้องบอกว่าสุดคุ้มเพราะว่าโปรอ่ะเรามีบานให้ครบเลยอย่างเงี้ยครับลูกค้าเลือกเป็นของ King นะครับสีโอ๊กนะครับที่นี่สีโอ๊กฉะนั้นเซ็ตที่ลูกค้าซื้อเพิ่มเติมมาก็ตู้แขวนก็เป็นสีโอ๊กสีเดียวกันแต่ในโปรเรานะคุณผู้ชมเลือกบานได้เลย เราให้เลือกได้เลยคุณจะเลือก King ก็ได้นะ Palazzo ก็ได้ Kitcho ก็ได้ Jupiter สี่แบรนด์เลยเลือกเลยในโปรนะครับสุดคุ้มปลั๊กเนี่ยครับบิชิชิโน่มีให้หมดเลยแสงสว่างก็อีฟนะครับ Philips เลือกได้หมดงานสเปคหมดเลยสเปคก่อนหน้านี้เราไม่ทำโปรนะครับงาน standard ของเรายังไงอย่างนั้นแต่เราเอามาจัดในโปรเนี่ยคือ standard มาตรฐานการทำงานของเรายังไงเราก็ให้แบบนั้นเลยเพียงแต่เป็นโปรสุดคุ้มแห่งปีเลยนะของ Luxury Home นะครับคุ้มไม่คุ้มดูเอานะครับต้องบอกว่าไม่ต้องจ่ายเพิ่มแม้แต่บาทเดียวนะครับอย่างที่ผมบอกแต่ว่าถ้าอยาก ออฟเซ็ตอ่ะก็ต้องเพิ่มแล้วกันเนาะก็อยู่ที่ความพอใจของคุณผู้ชมนะเนี่ยครับ top ที่นี่เราปูเป็นแกรนิโต้กระเบื้องลายอิฐแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมอ่าเนี่ย hood ผม test เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้สภาพอากาศร้อนนิดนึง ทดสอบเรียบร้อยอ่ามีการใช้งานได้ปกติอ่างล้างจานผม test มาหมดแล้วครับไม่รั่วไม่ซึมตรงนี้ใช้งานได้ปกติหมดเลย แล้วต้องบอกว่ากระเบื้องลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นสี่สิบคูณสี่สิบนะคุณผู้ชมนี่ฝาสแตนเลสใส่ให้ ในโปรเนี่ยใส่ฝา service ฝาสแตนเลสให้เหมือนเดิมแต่ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้เป็นดอทนะครับฝาดอทสี่เหลี่ยมใหญ่ๆแบบยกปูกระเบื้องทับได้แล้วยกอันนั้นฝาดอทเฉพาะมูลค่าของฝาก็ ชุดหนึ่งก็ สองพัน กว่าบาทขึ้นแล้วครับรวมค่าก่อเพื่อทำบ่ออีกอะไรอีกก็ สองพัน กว่าบาทนะครับอีกนิดหน่อยก็บวกเพิ่มได้สำหรับท่านที่อยากได้แบบนั้นแต่อาจจะมีปัญหาของเรื่องกลิ่นที่ขึ้นมาตามขอบของฝาดอทแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็จะสนิทกว่าฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่หลังบ้านเนี่ยลูกค้าแทบไม่ต้องเปิด service ใดๆเลยนะครับงานระบบสมัยนี้แค่ระวังเรื่องการใช้งานของอ่างก็พอ น้ำมันนะครับควรจะพักทิ้งไว้นะประมาณนี้คืออย่าเทลงอ่างเด็ดขาดนะครับให้แบบติดผิวกระทะน้อยที่สุดแล้วก็เอามาล้างฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าคุณใช้ระยะยาวๆเลยนะครับในเรื่องของการท่อตรงท่อตันเนี่ยถ้าเราดูแลตั้งแต่เบื้องต้นเริ่มต้นนะครับไม่มีปัญหาแน่นอนคุณผู้ชมแล้วก็มีปลั๊ก ผมให้ดูลูกค้าสามารถตั้งตู้เย็นได้เลยต่อจากตรงนี้คุณผู้ชมดูถัดมานี่เครื่องซักผ้านี่คุณผู้ชมปลั๊กเนี่ยเรามีให้พร้อมเลยนะก๊อกเนี่ยครับท่อน้ำทิ้งสำหรับเครื่องซักผ้าก็มีให้ เนี่ยตรงเนี้ยครับต้องบอกว่าโครงสร้างที่เนี่ยนะคุณผู้ชมเป็น precast ด้านเนี้ยเราไม่ได้ก่อใหม่นะ ตรงนี้คือผนังเดิมของโครงการนะครับคุณผู้ชมเราเลยก่อเสริมขึ้นไปนะครับทีนี้พื้นที่ด้านด้านของทาวน์โฮมแปลงริมเนี่ยข้อดีคือจะมีเนี่ยอากาศที่ถ่ายเทได้ดีเพราะมีประตูด้านข้างและประตูอย่างที่ผมแจ้งคุณผู้ชมในโปรเลือกได้เลยบานสวิงบานกระจกหรือในโปรทาวน์โฮมแปลงกลางนะ คุณสามารถเอาประตูเนี่ยมาใส่เป็นแบบกั้นโซนซักล้างได้เลยในโปรโมชั่นนะครับไม่ใช่เฉพาะแปลงริมอย่างนี้นะสำหรับแปลงกลางนะคุณอยากแบ่งโซนซักล้างกับโซนครัวก็ใส่เป็นประตูอลูมิเนียมบานเลื่อนแบ่งโซนได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมทีนี้นะครับคุณผู้ชมก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับงานต่อเติมทาวน์โฮมโปรโมชั่น หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับคุณผู้ชมได้ครบจบที่ Luxury Home นะครับก็วันนี้ก็ฝากคลิปนี้สำหรับทาวน์โฮมโปรโมชั่นดีๆของเราไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ